โอกาสทองสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะซื้อบ้านมือสองนะคะ เพราะว่าล่าสุดสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยออกมาบอกถึงสถานการณ์ของบ้านมือสองในปีนี้น่าจะคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ เพราะว่าปริมาณบ้านหรือว่าทรัพย์ที่รอการขายที่เข้ามาสู่ตลาดนั้นมีมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาก็น่าจะถูกลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังอยากได้บ้านต้องฟังในรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขให้ดีๆนะคะ ล่าสุดค่ะทางสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะคะนำโดยคุณกิติพัฒนพงศ์พิบูลประธานสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัย บอกว่าสถานการณ์ทรัพย์สินรอขายในกลุ่มที่อยู่อาศัยมือสองในปีนี้ที่จะเข้ามาในตลาดนั้นมีมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารพาณิชย์และบริษัทบริหารสินทรัพย์ จะนำทรัพย์สินรอขายหรือว่า เอ็น พี เอ ออกมาระบายในราคาที่ถูกกว่าปีก่อนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรองรับกับความต้องการในที่อยู่อาศัยที่เพิ่มมากขึ้นของผู้บริโภค ส่วนหนึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากมาตรการกำกับดูแลสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า แอล ที วี ส่งผลให้ปีนี้ค่ะตลาดมือสองจะมีความคึกคักมากขึ้น แล้วก็ถือเป็นโอกาสดีของผู้บริโภคด้วยนะคะ ที่ต้องการอยากจะได้บ้านมือสองในปีนี้โดยปัจจัยที่เอื้อต่อการซื้อและลงทุนบ้านมือสองเพิ่มขึ้นก็มาจากราคาที่ถูกกว่าบ้านใหม่ถึงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงถือเป็นทางเลือกในการซื้อที่อยู่อาศัยและการลงทุน สอง นะคะ ทำเลที่หายากแล้วก็มีโครงการรถไฟฟ้าเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น สาม ก็คืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ลดลง เอื้อต่อการตัดสินใจซื้อของคนมากขึ้น สี่ ก็คือการผ่อนปรนมาตรการการกำกับดูแลสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า แอล ที วี รวมทั้งมาตรการของรัฐบาลด้วยนะคะที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก วงเงิน สามล้านหนึ่งแสนบาท ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเนี่ยนะคะ นอกจากนี้ค่ะการซื้อทรัพย์สินรอขายที่เป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ และคอนโดมิเนียม ราคาไม่เกิน ห้า ล้านบาท ถ้าโอนนะคะภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะสามารถนำเงินจากการซื้อไม่เกิน สองแสน บาทไปหักลดหย่อนภาษีได้ กรณีซื้อบ้านใหม่ในช่วงเวลาเดียวกัน และกรณีเป็นทรัพย์สินรอการขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท จะได้ลดค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ และค่าจดจำนองเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน จากการประมาณการนะคะบ้านมือสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาก็คาดการณ์กันว่าบ้านมือสองในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในปีนี้ค่ะมีจำนวนประมาณ หกหมื่นห้าพัน ยูนิต ที่รวมทั้งบ้านมือหนึ่งและบ้านมือสองลดลงนะคะจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มีอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน ยูนิต โดยมีสัดส่วนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่อาศัยที่คาดว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ในปีนี้ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท หรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่อยู่อาศัยที่คาดการณ์ว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ภายในปีนี้ค่ะ โอ้ถูกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม แล้วก็ยังได้สิทธิประโยชน์เรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจก็ลองพิจารณาดูนะคะ ภายในปีนี้ก็ถือว่าประหยัดงบประมาณในกระเป๋าไปได้เยอะพอสมควร